ถ้าจีซัสจะว่ามันต้องโดดให้ถึงมือแน่ๆเลยอะเราต้องเล็งมือ เฮ้ยอย่า
Ya no me enojo con.
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเลยเฮ้ยเลย ถึงแล้วสะพานแอชการ์ด ตื่นเต้นอะเพราะว่าถ้าจอยผ่านจุดนี้ไปอะเราจะไปสู่จุดที่จอยไม่เคยไปถึงแล้วนะ Super Chat เทียบเท่า10,000 ดาวเป็นไง ขายค่ะพี่จะซื้อใช่ไหมหนูโดดลงมาเลยนะไปละ ขายค่ะขายละค่ะขายค่ะขายขายขาย ตัวคอม เฮ้ย ฮะเอ๊ะโอ้ wait a minute เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เร็วกว่านี้ได้ปะเร็วกว่านี้ได้ปะสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JorJoy Channel กับเกมที่ทุกคนลอยคอ onlyup นั่นเองนะคะ มันเป็นเกมที่จอยเคยพยายามที่จะเล่นจนจบไปแล้วหนึ่งรอบแต่ก็ฮึบ เฮ้ย ไปตกช่วงท้ายๆตรงสะพานสายรุ้งเนี่ยขนาดหน้าเข้าเกมจนยังเห็นไอ้สะพานสายรุ้งที่ทำให้จอยเจ็บใจอยู่ตอนนี้ด้วยซ้ำนะครับจอยมี challenge ขายวิญญาณกระโดดถึงพื้นตอนขึ้นไปได้มากกว่า 80% ไหม <gasps> ถ้าพี่ให้หนูขายหนึ่งครั้งหนูจะไต่ขึ้นมาอีกถ้าครั้งที่สองพี่จะมีให้หนูขายวิญญาณอีกหนูจะขายให้พี่อีกค่ะ อ๋อเนี่ยเหรอ ไป มาถึงเวลาของจริงแล้วค่ะ โอเค เอ้ยโดดขึ้นหลังคาได้เราโดดขึ้นหลังคาได้จะจำได้ฮึบ ถ้าเตียงนี้มันโดดไปไหนอะไปหา Jesus ถ้า Jesus จะว่ามันต้องโดดให้ถึงมือแน่ๆเลยอะเราต้องเล็งมือ เฮ้ยอย่า
Ya no me enojo con.
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเลยเฮ้ยเลย ทำไมจอยเป็นคนที่มีปัญหาการโดดลงเตียงแล้วชอบเลยอยู่เรื่อยเลยอะ ไปแค่ศาลาที่วาดภาพเหรอฮะศาลาวาดภาพ อันนี้ต้องสโลว์จริง ถึงปะวะ
ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจ
ไม่ทำไมเราถึงไม่สามารถเกาะหลังคาได้จะถามหน่อย ฮะ กูถามหน่อย อ้าวโอ้ตกลงถนนถล่มอีกโอ้ยคุณพระคนสร้างเกมนี่เขาไม่ได้ปั้น หลังคาเหรอ แน่ มีอะไรร่วงลงมาเป็นเพื่อนเกมมันกวนตีนใจละอันนี้เกมกวนตีนละมันส่งไอเกมคอนลงมาให้ดูต่างหน้าเนี่ย ว่าศาลาอ๋อไอศาลากลมๆด้านซ้ายของหลังคาเนี่ยนะถึงเหรอวะ ศาลากลมๆด้านซ้ายที่มีหลังคากลมๆอยู่บนหัวนะ โฮลีชิต เอ๊ะเอ๊ะลืมวิ่งเฮ้เฮ้ โอ้ my god Jesus เฮ้ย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  โอ้ยหาเรื่องจิกเท้าตัวเองเฉยเลย Fire Fire มือเธอน่ะร้อนเป็นไฟ เอาล่ะ จะว่าตรงนี้น่าจะประมาณ 65% นะใช่ไหม โดดเตียงไปที่สีแดง
Let's do this.
กูว่ากูเลย อย่าตกตัวเต่าอย่าตกตัวเต่าอย่าตกตัวเต่าอย่าตก เราจำได้แล้วจะต้องขี่น้องเต่าตัวนี้ค่ะเอ้ยเต่าอย่ารอก่อนแค่แตะตัวไปเลยเหรอ ครั้งที่แล้วอ่ะจอยอ่ะบินมาแล้วจะตกบนตัวน้องเต่าสีฟ้าตัวนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องเต่าบ๊ายบาย หวังว่าเราจะไม่เจอกันอีกหรือเปล่านะ
Many things were terrifying at night and became a laughing matter when daylight came.
ถึงแล้วสะพานแอสการ์ด ตื่นเต้นอะเพราะว่าถ้าจอยผ่านจุดนี้ไปอะเราจะไปสู่จุดที่จอยไม่เคยไปถึงแล้วนะ จอยจำได้ว่าจอยไปเหยียบบนแผ่นชีสหรืออะไรสักอย่างที่จะเป็นของกินอะ ฮึบ แล้วแม่งร่วง มันเดินได้ใช่ ต้องไปทางไหนอะ ขวาหรือซ้ายก็ได้ใช่ไหม ตอนนี้จอยไม่กล้าปล่อยสโลว์เลย ไม่ได้กินฉันหรอกไอ้พวกถาดอาหารถาดพิซซ่าทั้งหลายรอบนี้ ฮ่าโอ้ลาลา เฮ้ เอ๊ะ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  รู้สึกว่าโดดไปเราจะกลายเป็นหนูที่ติดกับดักเลยกับดักหนูโดดได้หรือเปล่าอ่ะจะว่าเรายอมเป็นหนูที่ติดกับดักดีกว่าเป็นหนูที่ตะกะแล้วไปกินชีสดีกว่าค่ะไป <laughs> จะว่ามันจะร่วงหมดเลย <laughs> ไม่แดก บอกเลยว่า ฉันมาแล้วไบฟรอส เฮ้ย ไอหมาตัวนี้จะดูแล้วมันแปลกๆว่ะจะโดดไปหามันมันจะกัดจะไหม ไป let's go เฮ้ย อยู่ดิ อยู่ดิเฮ้ย ในที่สุดเราก็มาไกลกว่ารอบแรกแล้วนะคะคนดูทุกคน เราข้ามสะพานไบรฟอสสำเร็จแล้วค่ะ อีไหทอง ฮะ เฮ้ เอ๊ะ ขึ้นมาก็เจอสลัมอีกที่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ ขายวิญญาณแลกกับอะไรโดดลงไปจุดเริ่มต้นเลยใช่ป่ะนี่คือ 90% แล้วเหรอ หมื่น
โอเค
จะอยากรู้ว่าพื้นสลัมข้างล่างนี่ตกลงไปมันทะลุลงไปหรือเปล่าวะจะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนทำหลอกอะ Super Chat เทียบเท่าหมื่นดาวเป็นไง ขายค่ะพี่จะซื้อใช่ไหมหนูโดดลงไปเลยนะไปละ ขายค่ะขายละค่ะขายค่ะขายขายขาย ค่ะพี่เปลี่ยนใจไม่ได้ด้วยหนูบอกเลยพี่เปลี่ยนใจไม่ได้เพราะหนูขายแล้ว ยอด ขอบคุณนะคะที่ไร้ตัวตนหนูเป็นคนใจง่ายมากเลยค่ะหนูบอกแล้ว พอหนูอ่านแชทจบปุ๊บหนูโดดลงเลยอะ
Sometimes it's hard to choose the right path, but don't be afraid, you can always repeat,
อุ้ยอุ้ย อ่ะ
we learn from our mistakes.
อุ้ยเรามี จุดเริ่มต้นเลยนี่หว่า เกมนี้มันคำนวณแม่นดีเนาะ โอ้ บันไซ แปดเศร้า8,000 บาท Super Chat ชาบูชาบูมีอะไรตัวตนครับ Oh my god ชาบูทุกคนชาบู จะเก็บ moment นี้ไว้อีกนานแสนนาน ขอบคุณอีกครั้งนึงนะคะ สุดยอดทำไมจะถึงหุบยิ้มไม่ได้เลยนะบ้าที่สุด
พี่หยุดยิ้มไม่ได้
โอ้ยมันเกาะไม่ได้แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ที่มือเหงื่อไหลใครย้อยเฮ้ย ตบมือให้JorJoyค่ะทุกคน ฮะ ฮะ ฮะฮะ มังกรนี้ ถึงตัวคอม เฮ้ย ฮะเอ๊ะโอ้ wait a minute เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย ไอ อย่างน้อยตกตรงสลัมอย่างน้อยตกตรงสลัมอย่างน้อยตกตรงสลัมให้ ขอร้องล่ะขอร้อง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  เฮ้แม่งมาอีกแล้ว ตอนมันเอาปีกจะมาปาดต้องกระโดดข้ามเมื่อกี้จะลองพยายามกะแล้วค่ะแม่งซัดเลยอะแบบซัดแบบ แม่งมาแล้ว ฮะ ทางนี้ปะวะ ทำไมเหมือนไม่ใช่วะ เก็ตบอร์ดเหรอ โอ้ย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  เร็วกว่านี้ได้ปะเร็วกว่านี้ได้ปะเพื่อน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 เพี้ยน เพี้ยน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  ตรงนี้ผ่านก็จบแล้วเหรอจริงนะ เกาะไว้ เกาะไว้อุ้ยอุ้ยนี่คือทางออกแน่นอน จอยทำได้แล้วทุกคน ไม่หลอกกันใช่ไหม นี่คือเราจบแล้วใช่ไหม เพียงแค่เราเดินไปสู่หลุมดำข้างหน้าเราก็จบเกมที่เราทนทุกข์ทรมานเล่นมาถึง4 ชั่วโมงใช่ไหม สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นทุกคน เราทำได้ เย้เราจบแล้วค่ะ จบแล้วค่ะ เราทำได้นะคะตามสัญญาค่ะต่อให้จอยขายวิญญาณจอยก็จะกลับขึ้นมาใหม่ค่ะ Congratulations ขอแสดงความยินดีด้วย คุณใช้เวลาทั้งหมด 165 นาทีในเกมนี้
Greetings, dear friend. You have come a long way. Not many have made it here. Now there are no obstacles in your way. In your life there will be losses and wins, but now you are independent and strong. As a reward, you get a spaceship. Now you are the pilot of your life. You still have a lot to learn, but now you can do what you want and fly wherever you want, open up new worlds and new heights.
คน GG ครับ เราทำได้แล้วทุกคนคะ เราได้จบเกมหมาไปอีกหนึ่งเกมเป็นที่เรียบร้อย ขอบคุณ supporter ทุกท่านทาง YouTube แล้วก็ Facebook เลย ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ทั้ง2ช่องทาง ขอบคุณที่รับชมและให้กำลังใจ จอยตลอด 4 ชั่วโมง 2 นาทีนี้ให้จบเกม onlyup ใครที่อยากดูเกมใหม่ๆ หรือว่าอยากเห็นจอทรมานอีกอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกดกระดิ่งด้วยนะคะ ว้า ว้า ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ เอาอีกเกมไหมพอก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน